โค้งสุดท้าย พ่อหวันก็สิฟันธงให้เอาแบบแข็งๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเลขบ่หลายคู่หลายหาง เลขเพิ่นก็เดินดีเข้ามาแทบทุกงวดเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นหัวตะขี้ให้มาเป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าย้อนหลังเข้าดีพี่น้อง สองสามงวดขึ้นหลังนี่เข้าดีทุกงวด แต่ว่าภายหน้าก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งกันไป นำกันเบิ่งไปก่อน ถ้าพี่น้องเฮาบ่มักเฮาก็ซ่อมไปก่อนพี่น้อง คันตรงเลขในใจเฮาจังโยน เพราะว่านี่เพิ่นก็ให้มาเป็นงวดแรก งวดวันที่ งวดวันที่หนึ่งสิงหา ถ้าพี่น้องเฮา ถ้าบ่มักเฮาก็เบิ่งไปก่อนเนาะ ซ่อมไปก่อน แต่ว่าเวลายังหลายมื้ออยู่เด้เนาะพี่น้อง เวลายังหลายมื้ออยู่ แต่เพิ่นก็สรุปให้ เก้า โอ้เลขเก้าก็หัวโปด เก้าตัวเดียว ศูนย์ เก้า สี่ เพิ่นให้มาหางเดียวและเลขสามตัว ชุดเดียวหางเดียวเลย ศูนย์เก้าสี่ ส่วนสองตัวเพิ่นฟันตัวเดียว เขียนต่อผีเลยเนาะพี่น้อง เก้า เก้าสี่ เอาไป ไล่พี่น้องตัวเดียวแคนโจโก้ ตัวเดียวแขนแขนเลย คือเก้าสี่ เลขตัวเดียวนึงกลับน้ำแน่ได้อพี่น้องได้กลับน้ำแน่ นี่แหละเพิ่นฟันโค้งสุดท้ายเม็ดเดียว นี่มันจังแม่นเสี้ยนแท้พี่น้อง เลขมันออกแค่ตัวเดียว บ่ต้องให้แปดคู่เก้าคู่ นี่ยังแม่นของแท้เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด เนาะพี่น้อง เลขมันแค่ออกตัวเดียวอย่าไปให้เป็นสิบ ของแท้เลยล่ะนี่บาทนี่ พ่อหวัญเฮา เสี้ยนแท้ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุด เลขวิ่งเข้าก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง สามเอาตัวใหญ่เลย ล่างสามตัวเดียว ตัวเก่าตัวเดิม ถ้า เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปที่เพิ่นปล่อยแล้วต่องวดก็สิรู้สิเห็นแล้วเนาะ ก็สิรู้สิเห็นกันอยู่ดอกแต่เพิ่นปล่อยต่องวดเดี๋ยวจะให้เบิ่ง เพิ่นปล่อยต่อเพิ่นปล่อยต่องวดมีตัวใดแน่ชุดเต็มของเพิ่น เป็นยังไงพี่น้องคักปะ บนหางเดียวล่างหางเดียว แขนปะ บนก็ตัวเดียวล่างก็ตัวเดียว นี่แหละจะแม่นฟันโค้งสุดท้ายของแท้ ที่ให้เบิ่งแต่เพิ่นที่ปล่อยแต่ตองวดที่บาทนี่ เพิ่นปล่อยตองวดนั่น นี่พี่น้องเฮาที่เพิ่นปล่อยต่องวด หลังเลขออกแล้วแล้วเพิ่นให้มา เดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง บนนี่เพิ่นให้แปดกับเก้า เพิ่นยังพันได้เน้นเด้เพิ่นพันได้ตัด เพิ่นก็ให้แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้านี่เห็นบ่ อันนี้เพิ่นให้แต่ต่องวดที่หลังเลขออกแล้วนี่เห็นบ่ แต่ว่าเลขล่างนี่เพิ่นให้สาม เพิ่นจับคู่ให้ สามสองแล้วก็สามศูนย์ บาทนี้ เพิ่นมาฟันธงโค้งสุดท้ายที่บาทนี่ เพิ่นตัดแปด เหลือแต่เก้าส่วนเลขบนนี่เลขวิ่งนี่ เหลือแต่เก้าเพิ่นตัดแปดพี่น้อง เลขสามตัวเพิ่นให้ศูนย์เก้าสี่นี่เพิ่นจับคู่ให้เก้าสี่ นี่ พี่น้องกลับตัวนั่นไม่ได้ส่วนล่างเพิ่นให้สามตัวเก้าตัวเดิมนี่ เพิ่นตัดสามสอง เหลือสามศูนย์ตัวเดียวแคนคักปันยัง อันนี้มาเบิ่ง เพิ่นบ่ได้เขียนเด้อพี่น้องเพิ่นพิมพ์เอาที่เพิ่นส่งมาให้แล้วก็มีรูปเพิ่นพร้อมเด้นี่เห็นบ่ เพราะว่าเพิ่นส่งมาเคียงไทยก็เลยถ่ายเอานะพี่น้องถ่ายมาอีกทอดหนึ่ง นี่รูปเพิ่นเดี๋ยวสิลงรูปเพิ่นให้เบิ่งนำนี่ เห็นบ่บนวิ่งเก้าเห็นบ่ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่ ล่างสามสามศูนย์แขนคักปันยัง เอาตามนั้นครับผมเอาขอบคุณขอบคุณพ่อหวัญหลายๆเอาโชคหมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม